สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะให้เพื่อนผมพูด ให้เพื่อนผมเล่นด้วย นี่รหัสเพื่อนผม
สวัสดีครับท่านผู้ชม เล่นโหมดอะไรดีวะ สี่เป็นสี่จัดอันดับ
มึงกดอ่ะ
เล่นโหมดอะไรเดียว
มึงกดเล่นหมดอะไร
อืม ลองแบบนี้ก่อน วอร์ม วอร์ม วอร์มเฉยๆโอ้ติดจมูกเว้ย
มันเป็นเด็กหัดเล่นใหม่ แต่แต่มันก็เก่งอยู่นะ
ผมเป็นเด็กหัดเล่น ก็ไม่ได้เก่งมาก ก็พอได้อยู่ใช่ไหม
เออมันเคยเล่นตั้งนานแล้ว ฝีมือมันตอนอดีตอะที่โทรศัพท์มันยังพังไม่พังอะมันแบบงัดหัวตึงๆเลยครับ
I will ensure the Yagami name lives on.
โหหรือเปล่า
The young Tatsuya knows how to get things done.
มันงัดงัดหัว ตึงๆเลยอะแต่ตอนนี้มันงัดหัวไม่เป็นละเพราะว่ามันไม่ได้เล่นนานใช่ไหมใช่ไหม
อืม
เอ้ย
Double kill. สองครับ เก็บสอง
The glory is mine,
ผมจะเลือก ปืนที่ไม่ถนัดนะครับ
but I still honor the fallen.
เล่นแล้วคุณไม่ถนัดอ่ะ
ใช่ครับผม
กูถนัดเล่นเลยกูก็ไม่ถนัดไม่ถนัดแต่ไม่ถนัดไม่ถนัดแต่ไม่ถนัดมากอ่ะแต่ยากมากเลยที่ผมเลย
พวกคนนี้มี
Medkit for everybody.
เฮ้ยใครไปได้ไงวะ โอ้ยเวยเลย
เพื่อนมึงไง
ไอ้คุย
เออไก่แต่
อ๋อนี่ต้องข้ามไปทางนู้นเหรอ ไม่มีใคร
ไม่ได้ทันกล้าเลย
เออ กูยังไม่ทันฆ่าเลยเวน
ไม่เห็น
กูหาอยู่ไม่เห็น ใช้ปืนเดิมเหรอ
The glory is mine, but I still honor the fallen.
ไม่ดีกว่าเอาปืนเดิมนี่แหละ กากไม่กากก็ไม่รู้แหละ
Speed boost for everybody.
เล่นไปก่อน
Come here. Medkit for everybody.
เมื่อกี้แม่งโดนหำจังๆเลย
วันนี้ผมจะมาเล่นโหมด สี่ วี สี่ นี่แหละทุกคน
ทั้งวันเนี่ย
คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็แค่จะมาเล่นโหมด สี่ วี สี่
เดี๋ยวให้เพื่อนผมตัดไปตอน เออเล่นชนะเลยนะครับท่านผู้ชม
Head there.
ชนะแล้ว
ชนะแล้วนะครับทุกคน คลิปนี้ก็เพียงไปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย